拥着你，当初温馨再涌现。
พวกเรารู้จักเลสลี่จางในฐานะของนักแสดงยอดฝีมือและนักร้องที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถของฮ่องกงตั้งแต่ยุคกลางของทศวรรษที่ เจ็ดสิบ จนถึงต้นทศวรรษที่ สองพัน โดยเฉพาะด้านการร้องเพลงที่เขาถือว่าเป็นนักร้องระดับตำนานของฮ่องกงมีผลงานเพลงดีๆไว้ประดับวงการมากมาย ส่วนในเมืองไทยสองเพลงของเขาที่เราคุ้นหูกันดีสุดๆก็คือเพลงประกอบหนังโหดเลวดีภาคหนึ่งและโปเยโปโลเยนั่นเอง
轻说声，漫长路快要走过，人生路，美梦似路长。
แต่เชื่อไหมว่ากว่าที่เขาจะก้าวมาถึงจุดนั้นเขาเคยถึงขั้นถูกโห่กลางงานคอนเสิร์ตว่าร้องเพลงเสียงเหมือนเป็ดและผลงานเพลงในยุคเริ่มต้นก็ห่วยจนต้นสังกัดเก่าต้องปล่อยทิ้งปล่อยขว้างโดยที่ไม่ห่วงสัญญาบอกว่ามึงจะไปไหนก็เชิญตามสบายไร้ค่าขนาดนั้นเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของชีวิตที่สุดอาภัพที่เขาไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่าความสุขเลยตั้งแต่เด็กจนโตและจนถึงวันตายและกับความเจ็บปวดจากโรคซึมเศร้าที่แม้แต่ตัวเขาเองยังไม่เข้าใจว่าเขาเป็นมันได้อย่างไรในเมื่อชีวิตของเขาในช่วงบั้นปลายแทบไม่มีอะไรที่ขาดทั้งชื่อเสียงที่โด่งดังเงินทองที่มีท่วมตัวและมีคนรู้ใจที่รักเขารวมถึงแฟนคลับมากมายทั่วโลกที่คอยสนับสนุนเขาอยู่เสมอ จากที่แอดได้ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขาก็พอจะสรุปได้ว่าเลสลี่จางไม่ได้ตายเพราะขัดสนเงินทองไม่ได้ตายเพราะอกหักหรือผิดหวังในความรักแต่เขาตายเพราะอาการป่วยที่เขาไม่เคยเข้าใจมันแม้ในวันสุดท้ายของชีวิตเนื่องจากประวัติของเขามีเรื่องราวมากมายที่ให้ต้องเล่าและมีแต่เรื่องที่น่าสนใจที่ไม่สามารถจะตัดทิ้งได้เลยแอดเลยจะทำการเล่าในแต่ละ part ทั้งเรื่องชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานความรักและการเจ็บป่วยเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้ยาวแน่นอน เลสลี่ จางกกเหว่งหรือจางกัวหลงนักร้องนักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ของเอเชียในยุค เจ็ดสิบ ถึงยุคปี สองพัน เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง และเสียชีวิตด้วยการปลิดชีพตัวเองในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสาม ในขณะที่มีอายุได้ สี่สิบหก ปี เลสลี่เป็นลูกชายคนสุดท้องในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีพี่น้องถึง สิบ คน เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่เคยมีความสุขกับชีวิตวัยเด็กเลย ต้องเติบโตมาท่ามกลางการทะเลาะเบาะแว้งของพ่อกับแม่และสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ภาพที่พ่อของเขาลงไม้ลงมือกับผู้เป็นแม่ทำให้เขาเกิดฝังใจ และทำให้เขาเข็ดขยาดต่อการแต่งงานมีครอบครัวอย่างถึงที่สุด ชีวิตของเด็กชายตัวน้อยๆอย่างเขายิ่งเลวร้าย เมื่อพ่อกับแม่ของเขาได้หย่าขาดจากกัน ทำให้เขาต้องเติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูจากยาย ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกเก็บกดและโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น สิ่งเดียวที่เขาจดจำได้จากชีวิตวัยเด็ก ก็คือการเสียชีวิตของยายในตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นประถม ที่มันเหมือนจะเป็นการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เขามีเลยทีเดียว เขาถูกส่งไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษเมื่อตอนที่อายุได้ สิบสอง ปี ซึ่งก็มีผลการเรียนที่ย่ำแย่ แม้จะมีทักษะด้านภาษาอังกฤษที่ยอดเยี่ยมก็ตาม ในตอนที่ย่างเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น เขาก็ได้ค้นพบตัวเองว่าเขามีความสนใจด้านงานภาพยนตร์และการร้องเพลง แต่ฝันเหล่านั้นยังอยู่อีกไกลมาก ในระหว่างที่เรียน เขาก็ได้ไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นบาร์เทนเดอร์ในร้านอาหาร และเริ่มต้นการร้องเพลงบนเวทีที่นั่นนั่นเอง แต่แล้วความฝันในเรื่องการเรียนของเขาก็พังทลายลง เมื่อพ่อของเขาเกิดล้มป่วย และได้เรียกตัวเขากลับฮ่องกง จบเส้นทางในการเล่าเรียนของเขาลงแค่นั้น เขาต้องเริ่มต้นชีวิตทำงานด้วยการเป็นเซลล์ขายกางเกงยีนลีวายส์ เขารู้สึกเคว้งคว้างกับชะตากรรม และเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเหมือนหลงทางอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ไม่รู้จุดหมาย บทที่หนึ่ง บนเส้นทางมือถือไมค์ไฟส่องหน้า เมื่อกลับมาถึงฮ่องกง เขาก็ได้ก่อตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนเก่า และได้เข้าร่วมประกวด Singing Contest ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเขาได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของปีนั้น เขาได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัด อาร์ ที วี เป็นเวลา สาม ปี และได้เซ็นสัญญาเพื่อออกเทปกับค่ายเพลง Polydor Records ด้วย แต่เส้นทางแห่งชีวิตการเป็นนักร้องของเขา มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตรงกันข้ามมันกลับเริ่มต้นด้วยขวากหนามและก้อนอิฐ ด้วยสำเนียงการร้องแบบกวางตุ้งปนฝรั่ง ทำให้สามอัลบั้มแรกของเขามียอดขายที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน และเลวร้ายจนถึงขั้นถูกคนดูโห่ไล่ในการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกของชีวิต กับการถูกตราหน้าว่าร้องเพลงเหมือนเป็ดถูกเชือด ซึ่งทำให้เขารู้สึกเฟลอย่างสุดๆ แค่นั้นยังไม่พอกับอุปสรรคบนเส้นทางมือถือไมค์ไฟส่องหน้า เมื่อได้เห็นผลงานและยอดขายทั้งสามอัลบั้ม Polydor Records ต้นสังกัดถึงกับตัดหางเขาอย่างไม่ใยดี คือปล่อยให้เขาฉีกสัญญาได้ตามใจ เพราะถึงอยู่ไปก็ไม่มีอนาคต นี่คือชะตากรรมของสุดยอดนักร้องในตำนานในช่วงเริ่มก้าวเดิน หลังจากที่ไปหลบเลียแผลใจ และซุ่มฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างหนัก เขาก็กลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ด้วยการเซ็นสัญญาเข้าสังกัด Capitol Artists ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่มีความใกล้ชิดกับ ที วี บี และได้ออกซิงเกิล The Wind Blows On ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เป็นการลงหลักปักฐานให้กับเขาในฐานะนักร้องแคนโตป๊อปซูเปอร์สตาร์คนใหม่ในทันที และต่อยอดความดังให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการร้องเพลงธีมประกอบให้กับ ที วี บี Series อีกมากมายหลายเรื่องในยุคนั้น โมนิก้าเป็นซิงเกิลฮิตเพลงใหม่ของเขาที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งชื่อเสียงของเขาในตอนนั้นได้ฮิตติดลมบนไปเป็นที่เรียบร้อย และในปีเดียวกันนั้น เขาก็ได้ร้องเพลงประกอบและนำแสดงในซีรีส์ Once Upon an Ordinary Girl ประกบอูจินหยู และได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Behind the Yellow Line ประกบกับจางม่านอี้ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทั้งสองเรื่อง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เขาก็ได้ออกจาก Capitol และเซ็นสัญญาเข้าสังกัด Cinepoly Record และได้ออกอัลบั้มฮิตมากมาย โลดแล่นอยู่ในอุตสาหกรรมเพลงฮ่องกงในฐานะนักร้องซูเปอร์สตาร์อยู่ดีๆ จู่ๆ เขาก็ช็อกแฟนเพลงทั่วโลกด้วยการประกาศเกษียณออกจากวงการเพลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ด้วยความรู้สึกไม่แน่นอนทางด้านการเมือง เพราะเกาะฮ่องกงกำลังจะถูกคืนกลับไปยังแผ่นดินใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พร้อมกับการประกาศย้ายถิ่นฐานไปอยู่แคนาดา แต่เขาก็กลับเข้าสู่วงการอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในฐานะนักแสดง ส่วนในด้านงานเพลงนั้น เขายังมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะนักเขียนเพลงเท่านั้น และเขายังได้ทำหน้าที่ composer ในการแต่งสกอร์ประกอบให้กับหนัง นางพญาผมขาว หัวใจไม่ยอมให้ใครบงการ หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วย และในปี เก้าห้า นี้เองที่เขาได้หวนคืนสู่วงการเพลงอีกครั้ง ด้วยการเซ็นสัญญากับ Rock Record และได้ออกอัลบั้มต่อมาอีกหลายชุด และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตและข่าวฉาวต่างๆ ที่ประเดประดังเข้ามาในช่วงเวลาท้ายๆของชีวิต ในปี สองพันหนึ่ง เขาได้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง Bewildered ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกย์สองคน ซึ่งด้วยความแรงของตัวมิวสิกมันจึงถูกแบนโดยสถานีโทรทัศน์ ที วี บี แต่เขาก็ไม่สนใจ และไม่ยอมตัดต่อใหม่ตามที่ ที วี บี ต้องการ และปล่อยเวอร์ชั่นเต็มของเพลงออกสู่สาธารณะในที่สุด ใน World Tour สุดท้ายของเขา Passion Tour ซึ่งออกแสดงระหว่างปี สองพัน ถึงปี สองพันหนึ่ง เขาถึงขั้นแต่งหญิงบนเวทีคอนเสิร์ต ประกาศตัวไกลๆให้ผู้คนได้รับรู้ว่าเขาเป็นเกย์ ซึ่งนั่นทำให้ความนิยมของเขาในสังคมอนุรักษ์นิยมทางด้านวัฒนธรรมของฮ่องกงเสื่อมถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอันที่จริงแล้วเขาได้เข้าสู่ช่วงขาลงในวงการเพลงมานานแล้ว หลังจากที่เคยออกอัลบั้มแล้วขายได้ถึง ห้าแสน ก๊อปปี้เป็นอย่างต่ำในผลงานยุคแรกๆ ผลงานยุคหลังๆของเขามียอดขายเพียงแค่อัลบั้มละ ห้าหมื่น ก๊อปปี้เท่านั้น ซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของความเครียดที่นำเขาไปสู่การอัตวินิบาตกรรมในที่สุด บทที่สอง เส้นทางสายนักแสดง นอกจากการเป็นนักร้องแคนโตป๊อปชื่อดังแล้ว อีกบทบาทหนึ่งของเขาที่ผู้ชมทั่วโลกคุ้นเคยกันดี ก็คือผลงานทางด้านการแสดง ซึ่งได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายว่า เขาคือนักแสดงฝีมือดีอีกคนหนึ่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮ่องกง โดยเขามีผลงานภาพยนตร์กว่า หกสิบเอ็ด เรื่อง ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบสี่ ปีที่เขาอยู่ในวงการ ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เขาเล่น Erotic Dream of the Red Chamber ในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย ผีอยากให้คนเห็นปี สองพันสอง ซึ่งว่ากันว่าผลจากการเล่นหนังเรื่องนี้ที่ต้องใช้อารมณ์กดดันมากๆ รวมถึงมีฉากฆ่าตัวตายด้วยการโดดตึกทำให้เขาเกิดอารมณ์จมดิ่ง และอาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาคิดสั้นแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในหนัง โดยผลงานการแสดงเด่นๆ ในยุคแรกของเขาก็คือหนัง นอร์แมด หนึ่งเก้าแปดสอง ที่ได้สร้างภาพจำของเขาให้กับคนดูในบทวัยรุ่นหัวขบถที่ติดตัวเขามาณแต่นั้น แต่หนังที่เป็นจุดพลิกผันให้เขามีภาพของนักแสดงยอดฝีมือ นั่นคือหนังโหดเลวดี หนึ่งเก้าแปดหก ที่เขาเล่นประกบตี้หลุงกับโจเหวินฟะ จากผลงานกำกับของผู้กำกับชื่อกระชอน จอห์นวู จึงทำให้หนังเรื่องนี้ขึ้นหิ้งและเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากหนังแอคชั่นดราม่าอย่างโหดเลวดีแล้ว เขายังมีหนังชุดโปเยโปโลเย ภาคหนึ่งและภาคสอง ซึ่งก็โด่งดังในระดับตำนานเช่นกัน นอกจากจะเล่นหนังแอคชั่นจนคนดูคุ้นเคยแล้ว หนังในยุคที่สามของเขากลับเป็นหนังคุณภาพที่เน้นขายฝีมือล้วนๆ เช่นวันที่หัวใจรักกล้าตัดขอบฟ้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แต่หนังที่ได้รับการกล่าวขานในระดับนานาชาติ ก็คือการไปรับบทนักแสดงงิ้วที่เป็นเกย์ในหนังหลายแผ่นดินแม้สิ้นใจก็ไม่ลืม หนึ่งเก้าเก้าสอง และโลกนี้รักใครไม่ได้นอกจากเขา หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เขาเล่นฉากเลิฟซีนแบบชายชายกับเหลียงเฉาเหวยอย่างสุดร้อนแรงที่เรียกเสียงฮือฮาจากคนดูทั้งโลก และเป็นการเผยให้เห็นตัวตนแห่งความเป็นเกย์ของเขานับแต่นั้น บทที่สาม เส้นทางแห่งความรัก เลสลี่จางถือว่าเป็นผู้ชายที่มีชีวิตที่โลดโผนมาก จากที่เคยเป็นหนุ่มมือไวใจร้อนในช่วงวัยรุ่น จนกลายมาเป็นเกย์ในช่วงท้ายของชีวิต โดยเส้นทางความรักของเขาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ ในตอนที่กำลังถ่ายทำซีรีส์ให้กับ อาร์ ที วี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาก็ได้ตกหลุมรักกับเพื่อนร่วมจอเหมาซุนเหวิน ซึ่งตอนนั้นมีอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากที่คบหาดูใจกันมาพักใหญ่ ในคืนหนึ่ง เลสลี่ก็หอบดอกไม้ช่อใหญ่ไปให้เหมาซุนเหวินเพื่อขอแต่งงาน แต่การจู่โจมแบบกระทันหันแบบนั้นทำให้เธอตกใจและค่อยๆถอยห่างออกจากเขา เพราะเธอยังไม่พร้อมสำหรับการแต่งงาน นั่นคือการอกหักรักคุดครั้งแรกในชีวิตของไอ้หนุ่มนักรักจอมห้าวที่ชื่อเลสลี่จาง แต่นั่นไม่ทำให้ไอ้หนุ่มคาสโนวาอย่างเขารู้สึกเข็ดแต่อย่างใด เขาได้ไปก่อสัมพันธ์รักฉบับสั้นๆกับเซียหลี น้องสาวคนสวยของหมีเสีย ก่อนที่จะแยกทางกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เขาก็ได้พบรักอีกครั้งกับนักแสดงและนางแบบสาวหนีซือเพ่ยกลางกองถ่ายซีรีส์ ก่อนที่จะเลิกรากันไปในอีกสองปีต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ เขาก็ได้พบและสานสัมพันธ์รักกับซินดี้เหยิงสาวน้อยที่อายุอ่อนกว่าเขาถึง เจ็ด ปี ซึ่งเพิ่งกลับมาจากบอสตัน พวกเขาออกเดทกันหลายครั้งในช่วงที่ซินดี้ยังอยู่ในฮ่องกง จนกระทั่งเธอกลับไปบอสตัน พวกเขาเลยค่อยๆห่างจากกันไปเนื่องด้วยความห่างไกล จากที่ไม่เคยรู้สึกหวั่นไหว พอโดนหักอกหลายๆ ครั้งเข้า ไอ้หนุ่มเลสลี่ก็มีเป๋ไปเหมือนกัน เขาถึงกับท้อแท้ในเรื่องของความรัก และบ่นให้เพื่อนๆฟังว่าการเป็นดาราก็เหมือนถูกสาปให้ชีวิตต้องมีแต่รักๆเลิกๆ ยากที่จะหารักแท้ที่มั่นคงได้ ในการให้สัมภาษณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาก็ได้ระบุว่าเขาเป็นไบเซ็กชวลคือรักได้ทั้งชายและหญิง เขาบอกว่ามันง่ายเหลือเกินที่ผมจะตกหลุมรักผู้หญิง กับผู้ชายก็เช่นกัน ระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาก็ได้ประกาศว่าเขาได้สานสัมพันธ์กับเพื่อนชายที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เดฟฟี่ ตงหอกตัก หรือตงตง พวกเขาได้คบหากัน ตราบจนเลสลี่เสียชีวิตในปี สองพันสาม บทที่ สี่ การเจ็บป่วยและความตาย ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที เลสลี่จางก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง ด้วยการกระโดดจากชั้น ยี่สิบสี่ ของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเทลที่ย่านเซ็นทรัลของฮ่องกง โดยสาเหตุของการคิดสั้นในครั้งนี้ ได้รับการยืนยันจากเดฟฟี่ เพื่อนชายคนสนิทว่าเขามีอาการป่วย แต่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการของโรคซึมเศร้า อันเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง แม้จะได้รับการรักษาจากแพทย์เฉพาะทางฝีมือเยี่ยมของฮ่องกงแล้วก็ตาม และเขาก็ได้พยายามฆ่าตัวตายมาแล้ว ในเดือนพฤศจิกายนของปีก่อนหน้า แต่ก็สามารถช่วยเอาไว้ได้ จนมาปลิดชีพตัวเองได้สำเร็จในที่สุด ในจดหมายลาตายของเลสลี่ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า ปีนี้เป็นปีที่หนักหนามาก ผมไม่สามารถที่จะต่อสู้ต่อไปได้อีกแล้ว ชีวิตผมไม่เคยมีสิ่งเลวร้าย ทรัพย์สินเงินทองก็มีเหลือเฟือ รอบกายก็มีแต่คนที่รักและเป็นห่วงผม แล้วทำไมต้องมาเป็นอะไรแบบนี้ ผมไม่เข้าใจเลย จากเนื้อความในจดหมายฉบับนี้ แอดก็พอจะตีความได้ว่า เลสลี่ไม่ได้อยากตาย ไม่ได้ขัดสนเงินทอง ไม่ได้ขาดไร้ซึ่งความรักจากคนรอบข้าง แต่เขาตายเพราะการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองเท่านั้น ไม่มีใครทำให้เขาตาย เขาตายด้วยตัวของเขาเอง ความตายของเลสลี่สร้างความตกตะลึง และสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับแฟนๆที่รักเขาจากทั่วโลก ร่างของเขาถูกฝังที่สุสานย่านซาถิ่น ซึ่งอยู่ในย่านชานเมืองของฮ่องกง ในปี สองพันสิบสาม ได้มีการจัดคอนเสิร์ตเพื่อรำลึกถึงเขา ชื่อคอนเสิร์ต Miss You Much Leslie ซึ่งงานนี้ได้มีเหล่าซุปเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าฮ่องกงมาขึ้นเวทีร่วมกันอย่างคับคั่ง และแฟนคลับของเขาจากทั่วโลกได้ร่วมใจกันพับนกกระดาษเพื่อส่งความคิดถึงให้กับเขาถึง สอง ล้านตัว จนได้รับการบันทึกสถิติจาก Guinness Book เลยทีเดียว หลุมศพของเขายังมีผู้คนจากทุกภูมิภาคของโลกหลั่งไหลมาเยี่ยมเยือน และเพื่อแสดงความเคารพต่อเขาอยู่เสมอ ตราบจนถึงปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของอดีตซูเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ของฮ่องกงผู้ล่วงลับ เลสลี่จาง